สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่มีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ วันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ ไปติดตามกันครับ
รายการแรกของวันนี้ครับ เหรียญเสมาหนุมานเจ้าคุณอ่างรุ่นแรก วัดใหญ่สว่างอารมณ์ ปี สองห้าห้าเก้า เนื้อเงินลงยา มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ พระผงอายุยืนหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาค ปี สองห้าหนึ่งเจ็ด เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อเต๋วัดสามงามหลังพระศิวลี ปี สองห้าศูนย์ศูนย์ เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อย วัดอรุณอมรินทร์รุ่นแรก ปี สองสี่แปดแปด เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับ ท้าวเวสสุวรรณรุ่นรับขวัญศิษย์หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี ปี สองห้าหกสาม เนื้อเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญในหลวงรเก้า ปี สองห้าห้าแปด เนื้อเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไป เสมาบรมครู ท้าวเวสสุวรรณ รุ่นสร้างบารมี หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี ปี สองห้าหกศูนย์ เนื้อเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ พระกิ่งปรมาภรณ์พุทธปัญญา ปี สองห้าสามศูนย์ เนื้อโลหะผสม มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการต่อไปครับ เหรียญพระสยามเทวาธิราช วัดป่ามะไฟ ปี สองห้าหนึ่งแปด เนื้อกระไหลเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับ พระบูชานั่งต่อเงินต่อทอง หลวงพ่อจืด วัดโพเศรษฐี เนื้อโลหะผสม มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ สิบ อันดับพระเครื่องนะครับที่ทางทีมงานพระเครื่องสามมิติของเรานะครับทำการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ออกมารีเสิร์ชนะครับนะไม่รู้ว่าจะตรงใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับเหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆอยากรู้พระอะไรหลวงพ่ออะไรมีการเช่าหาในปัจจุบันราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจและ YouTube นะครับพระเครื่องสามมิติของเราด้วยอยากให้ถึง สองแสน ซับไวๆนะครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ